ดูของใหญ่ๆยักษ์ๆกันหน่อยครับ180เท่านั้นเองครับส่วนสูงน้ำหนัก73
ดึงหลุดไป จิ้มลำตัว เอาคืนทันทีครับหมัดซ้ายของเดอะวินเนอร์ โอ้โหหัวแข้งซ้าย
จังหวะได้เร็วกว่ากันนะครับคู่นี้โอ้ย แล้วตัวใหญ่ๆ
ครับขยับออกไม่ออก เจอหมัดซ้าย จิ้มลำตัวอีกแล้ว
ดูครับ ตัวใหญ่ๆก็ต่อยกันสนุกนะครับดูครับ ไม่ใช่ว่าใหญ่แล้วอุ้ยอ้ายอืดอาดนะครับ
แม่คอยสาดสายสกัดตลอดครับเดอะวินเนอร์
นั่นแหละครับคุณแม่อยู่ข้างสังเวียนครับเตะซ้ายเตะซ้าย
27
ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬานะครับนี่ครับ สนุกมากวินเนอร์ครับไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วครับ สับ
ไม่ต้องรอกันมากเลยครับโอ้โหสับศอกครับโดนเต็มๆแต่ว่าไม่สะเทือนครับเดอะวินเนอร์วัยกำลังห้าวกำลังแกร่งเลยครับ21 ปี
เกมเปิดแล้วครับยกนี้เกมเปิดแล้ว รูดมาตี
แต่พอหลุดนี่ เดินขยับเข้าหาทันทีเลยครับเดอะวินเนอร์ โอ้โหสับศอกเต็มๆ
จากแม่ครับเดอะวินเนอร์นี่ครับ จะไม่เตะขาหลังครับเตะขาหลังนี่โดนหมัดขวา
ต่อยหมัดเข้าไป โอ้โหสะบัดศอก
โอ้ย โดนเต็มๆครับศอกซ้ายเมื่อสักครู่
แหมโอ้ยโดนศอกโอ้แตกเลยครับโอ้โหเห็นเลือดทันทีเลยครับซ้ำเข้าไปอีก้ทีหนึ่ง
อ้าวโอ้ โอ ย แม่จนได้ครับ
โอ้มีปัญหาแล้วครับวิกเตอร์อัลเมด้าครับเจอศอกของเดอะวินเนอร์เข้าไป อ้าวเสียหลักล้มลง
นักแสดงจาก ช่องทีวีสีนะครับ
อ้าวศอกซ้ำเข้าไปครับเดอะวินเนอร์ ปกเลยครับไปดูภาพช้า นี่ครับหมัดขวาครับโดนเต็มๆแหมนี่ศอกยังฟันไม่ถึงครับเดอะวินเนอร์ แรกๆยังถือว่าโอ้โหทำได้ดีนะครับวิกเตอร์อัลเมด้าครับเหมือนจะได้ใจ
โอ้นี่ครับทีเดียวเลยครับ
โอ้โห
ดูเลือดไหลครับแม่
เลือดแบบ เข้าไปก็โดนแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายอีกแล้ว
ลูกปรุงแต่ง ดูครับ มีทั้งบูมีทั้งบุญครับ
ปีนี้ก็ใช้ได้ครับ เตรียมฝีมือรับฝีมือไว้รองรับนักมวยต่างชาตินะครับส่วนสูงขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้
แต่น่าเสียดายครับคุณมารุตล่าสุดแขวนแองเกิลไปแล้วนะครับ ไปทำธุรกิจรับไม้ต่อจากคุณพ่อแล้วครับ
เป็นชัยชนะของเดอะวินเนอร์สพงษ์อมรครับเอาชนะคะแนนวิกเตอร์อัลเมดาด่านอันตรายจากบราซิลไปได้ครับ